ผมเจ้าโชคมั่นคง น้องมอส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาฮอดแต่เหิง
มาฮอดมื้อวานนี่ครับ
สำหรับผู้ใดว่า ไอ้นี่นะ เจ้าตัวนี้เจ้าโชค
โชคมั่นคงครับ
เป็นลูก
โชค เป็นลูกโชคมงคลครับ
เป็นหลาน
เป็นหลานกล้วยครับ
ครับผม มื้อวานเห็นปู่เนาะ เห็นปู่อยู่ในสนาม มื้อนี้พ่อบ่มา
พ่อบ่มาครับ พ่อไปเข้าศูนย์รีดน้ำเชื้อ
โอ้ ที่ว่าอยู่มะขามเฒ่าฟาร์ม
แม่นๆ ครับ
ต่อไปนี่สิมีน้ำเชื้อแยกเพศ
แม่นครับ
แยก
คนมีเชื้อแยกเพศครับ
ครับผม ประมาณหลอดละเท่าใดมอส น้องมอส
บ่เกิน 5,000 ครับ
หลอดหนึ่ง 5,000 น้ำเชื้อแยกเพศ โชคมั่นคง เอ้ย
มงคลครับ
โชคมงคล แต่
93%
ครับ บัดนี้อ้ายถามประวัติลูกเพิ่นเนี่ย ได้แชมป์ตั้งแต่จักเดือนจักปีนี่
ตัวนี้ได้แชมป์ตั้งแต่ 8 เดือนครับ
โตพอ
ตัวพอ 12 เดือน
12 เดือนที่เฮาเห็นกันอยู่หัวดอนสาดเนาะแสดงว่าลูกเก่งกว่าพ่อแล้ว
แม่นๆ ลูกยานี่ได้หกแชมป์แล้วครับ
หกแชมป์แล้วนะครับ
กับแกนหนึ่ง
กับแกนหนึ่ง ได้แกนอยู่จังหวัดใดน้องมอส
ได้อยู่สารคามครับ
งาน
งานอยู่โรงเรียนนะ
ครับ ครับ
งานมันแก้ว เออ
งานมันแก้วหวานบอระบือ
ตอนนี้ 18
ได้ข่าวว่ามีราคามีค่าโตแล้ว เฮ้ย
ตัวนี้ส่งขายให้เพิ่นแล้วครับ โอ้ แต่ว่าเพิ่นฝากเลี้ยงประกวดต่อ
บอกได้บ่น้องมอส
ขายไป 2 ล้านครับ
2 ล้าน <laughs> นี่ครับ คันผู้อื่นเว้าผมจะบ่เชื่อเด้อ อันนี้น้องมอสว่า 2 ล้านบาทนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ผลงานพ่อเพิ่นมีน้ำเชื้อแยกเพศออกมาแล้ว
ครับ
ครับผม แยกเป็นเพศเมียเนาะ
แม่นครับ เพศเมีย
ผู้ใดอยากได้ผลงานเราก็ ครับ เขาเอิ้น สำหรับพี่น้องเขาเอิ้นสายประกวดเลย ตั้งแต่ปู่
แม่น สายประกวดครับ
ตั้งแต่ปู่ ตั้งแต่พ่อนะครับ ตั้งแต่พ่อแล้วก็อีพ่อนางกินข้าวอยู่หั่น ผมถามอยู่งานมันแก้วหวาน คนที่รวยจากการเลี้ยงควายนี่ครับ น้องมอสกับรื่นเริงฟาร์ม น้องมอส อ้ายขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องไว้นะ
ครับ เบอร์โทรครับ 061 ครับ
ครับผม
090 9670 ครับ
ครับผม บัดนี้ในฟาร์มเฮามีแบ่งปันพี่น้องบ่
มี
มีประมาณตัวใดน้องมอส ลูกเต้าเหล่าไผที่พอแบ่งพี่น้อง
ส่วนมากลูกโชคครับ
ส่วนมากลูกโชค
แม่นครับ
ครับ พอแบ่ง
เพราะว่าลูกโชคออกอยู่คอกประมาณห้าหก
นะครับ ราคาอยู่ประมาณ
ราคากันตามเกรดครับ
โอ้
มีทุกราคาครับ
เกรดน้องมอสนี่บ่หลุดล้านนะพี่น้องนี่
บ่ บ่ครับ
มื้อนี้เขาประกวดว่าน้องมอส
เขาประกวดครับ บ่เกิน 150
อ๋อ ไม่เกิน 150 เซนนะครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ มอสครับ ผม เห็นกันตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับ มารุ่นลูกแล้ว